สวัสดีค่ะ วันนี้วันเสาร์นะคะ ตลาดนัดลาดสวาย คลองสี่ลำลูกกาปทุมธานีนะคะ เป็นตลาดลาดสวายวินเทจนะคะ เขาจะจัดตลาดนัดทุกวันพุธเสาร์ ก็อาทิตย์นะ แล้ววันนี้วันเสาร์คือคนจะเยอะ ร้านค้าจะเยอะ เดี๋ยววันนี้พาเที่ยวชมตลาดนัดดีกว่านะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวไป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 ดูกัน นะคะเดินดูกันคือก็จะมีเป็นโซนนะ โซนเอ่อ ของเสื้อผ้าของเก่า มือสองแบกระดินอะไรอย่างเงี้ยเออก็ราคาไม่แพงก็เลือกกันเอานะว่าใครชอบอะไรแบบไหนอย่างเงี้ยค่ะ หรือแบบเก็บของในบ้านมาขาย เนี่ยพระก็มี เสื้อผ้าก็มีคือแบบว่า ก็เลือกกันไปมีทั้งใหม่ทั้งเก่านะ ตรงโซนอาหารนะคนจะเยอะ เสื้อผ้าเด็กเสื้อผ้าผู้ใหญ่นะ ก็มาเดิน เลือกกัน เสื้อยืด ยู เอส เอ อะไรเงี้ยตัวยี่สิบบาทอะไรเงี้ยค่ะ ตรงนี้เป็นสถานี ตำรวจภูธรเอ่อคูคตนะคะ ย้ายมาตรงนี้ชั่วคราวเพราะว่าตรงนั้นตรงที่เดิมเนี่ยตรง คูคตตรงนู้นน่ะเขาก่อสร้างรถไฟฟ้า บี ที เอส ก็เลยต้องย้ายมาตรงนี้ชั่วคราว ตรงตลาดลาดสวายวินเทจนะ แล้ววันนี้วันเสาร์เขาก็เลยมีตลาดนัดกันค่ะ โซนนี้ก็จะเป็นพวกเอ่อ อะไรนะ เครื่องใช้ในบ้านอะไรอย่างเงี้ยที่แบบเป็นของมือสองเนี่ย มีที่นอนด้วยอะ มีของ souvenir ของสะสม เก่าๆโบราณที่หายากแล้วอย่างเงี้ยก็ มีขายนะที่นี่นะ นะ จักรยานล้อ อันนี้น่าจะเป็นรถโกคาร์ทนะ นะ รถเนี่ย คนขายก็ฮิปปี้ด้วยอ่ะผม ทรงฮิปปี้เลยอ่ะ เฮ้ยแต่พี่เขาขายของคิคุโนเนะนะ ของแต่งบ้านเนี้ยเออชิ้นเนี้ยอยากได้อ่ะ อยากได้อ่ะ ของกระจุกกระจิกเนาะ เอาเลยเนี่ย ใครบ่น ใครบ่นไม่มีเวลาไม่มีเวลานี่ไงนาฬิกาเยอะแยะเลยไม่มีเวลาได้ไง ถูกป่ะ หม้อ ไห เอามาขายกันนะ อันนี้ก็จะเป็นพวกเสื้อยืดเสื้อเชิ้ตนะ มือสองนะห้าสิบบาทกองพเนินทันทึกเลย นี่อุปกรณ์ อุปกรณ์จุกจิกจุกจิก น็อตสกรู ท่อวาล์วสายอะไรต่างๆ
ไก่พี่โกกินด้วยป่ะ เอากินด้วย
ร้านนี้จะเป็นพวกเครื่องทองเหลืองนะ กำไลเครื่องประดับสร้อยคอ เครื่องทองเหลือง ปะนะเนี่ย โอ้ย ไปขุดมาจากกรุไหนเนี่ย รองเท้าก็มีนะ มีการแสดงด้วยนะ เปิดหมวกนะ
โปรดอย่าทำให้เราคนกัน ให้เรารักกันแต่มันจะจงไว้ ได้ ฉันก็ได้ไหม
มีโซนเป็นลานค้าด้วยนะ ตกแต่ง ร้านเป็นสไตล์วินเทจ
ไปเศร้าไปอยู่พวกพวกให้ป้าสักก่อน
อ้าว มีน้องมาเปิดหมวกเลย
แบบไปหอดเงินป้าเอิ้นหาป้ามากะคอนเฝ้ามองอยู่บ้าน
โอ้ยเสียงเหมือน
พอหมกหวกเอาไปฝากป้าป้าไปหน้าเลยหอยหน้าหัวถ้ากลับรถเสือกยางหัวแหกลงแข้งหัวรถกันเลยห่างเปิดแห้งหอบขึ้นฮึบฮึบฟ้าหอบฮึมฮึมบนกาดอกคำหาดหัวไหลมาหอดทำคนตกทำเฮาเป็นหอดบอกตัว
ดีมาก
หอบอก
นะคะ ลาดสวายวินเทจ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นโซนของกินละ ของกินเยอะมาก ดูสับปะรด สับปะรดลูกละสิบบาท เห็นไหม นี่กองละยี่สิบเลย
เอาซื้อสี่แถมสองค่ะพี่ เอาสี่แถมสองไปเลย
เนื้อหอม ก๋วยเตี๋ยวเห็นไหม เดือดคักๆ ร้านนี้ สีสันไฟระยิบระยับเลย เขาขายยาดองนะ ก็จะอย่างนี้น่ากินเชียวละ มีทำมารีนให้เด็กๆกระโดดเล่นด้วยอ่ะ ก็สนุกสนานกันไป ไข่นกกระทามันทิพย์นะ ของสดก็มีหมูไก่ มีขายกับข้าว
ร้อยเดียวเลยค่ะ คอหมูย่างแก้มหมูเลยค่ะ
อ๋อ
กรอบอ่อนก็มีนะจ๊ะ
นี่ชอบร้านนี้ ร้านนี้ข้าวโพด
ร้อนๆเลยค่ะฝักละห้าบาทเลยจ้ะพี่จ๋าชุดสุดท้ายแล้วนะ
ชอบอันนี้นะข้าวโพดคลุกนะ สิบบาทเอง ดูนะ
สับปะรดไหมคะยี่สิบบาทจ้า
ป๊อปคอร์นก็มีนะ สตรอเบอรี่ ดูราคาเนี่ย ยี่สิบห้าบาท ดูไข่ไข่ นี่ น้ำพริกกะปิ ข้าวเปล่าข้าวเหนียวก็มีขายนะแบบ ไม่ต้องหุงเอง
ไม่มีนะจ๊ะ เอาข้าวไหมคะ
ยำหอยยำปูนะ ดูซูชิให้ดูซูชิร้านนี้ ขายดีจนปั้นไม่ทันน่ะ ขนมเบื้องยวนนะคะ แล้วก็ ไข่นกกระทาทอดดาว ตลาดนี้เขามีดนตรีสดด้วยนะ ไลฟ์ดนตรีสดนะ เดี๋ยวค่อยไปนั่งฟัง พาเดินดูก่อน โอ้ย อันนี้น่ากินมากเลย ขนมปังนึ่งไส้ต่างๆนะ เนี่ย สองชิ้นยี่สิบห้านะ เอ้จัดเป็นฉลอมสวยเลยล่ะ เฮ้ย ลูกเบลเลอร์เลยอ่ะ นี่กับข้าวร้านเนี้ย ชอบมากเลย น้องเขาทำอร่อยแล้วก็ สองถุงห้าสิบเองอะ สารพัดยำ
จ้า วันนี้เมนูเยอะครับล้น
นั่นน่ะสิเยอะเลยอะ ยำหมูยอ ยำไข่ดาวยำตรีน ไข่ลูกเขย
ใช่ต้มจืดมี
แกไออะไรนะ ยำกุนเชียง ลาบ แล้วนู่นก็เป็น กับข้าว แกงแกง
ไข่ดาวไหม
ใครจะนั่งฟังเพลงนะ เขามีถ้วยใส่ให้ด้วยนะ
ใช่ครับ
เนี่ยดูข้าวน่ากินไหมล่ะ สองกล่องห้าสิบอะมีที่ไหนอะราคาเนี้ย ขนุนแกะเนี่ย ชอบมากเลยเนี่ย คือเม็ดขนุนต้มเนี่ย ขนมไทยนะ
ส้มสายน้ำผึ้งนะคะ
เดินซอยนึกว่าเดินผิดซอยแน่ นั่งงอคอหัก
จริง
เข่งละห้าสิบ
จริงก็แต่ว่าตอนแรกไม่เย็นอ่ะเดินมา สี่โลร้อยเลยพี่สี่โลร้อย
เมื่อกี้เดินไป
ของหวานเลยนะจ๊ะชิมเลยจ้า เรือจ้า สี่โลร้อยเลยพี่สี่โลร้อยเลย ชมพูเรือหวานๆเลยพี่
ร้านอาหารญี่ปุ่น น้ำพริกน้ำพริก ปลาแดดเดียว โรตีสายไหมสายปะสายปะไม่รู้เหมือนกัน สายปะไปสายปะ ตะโก้ก็มีนะ ร้านผักก็มี สาเกเชื่อม มันเชื่อมมันสำปะหลังเชื่อม นี่เผือก โอ้โหปลาร้าปลาดุกปลาร้า
แอนไม้ครับ
ปลาดุกปลาร้ากลิ่นหอมมากเลย สับปะรดภูแล ร้านนี้เป็นร้านไอศครีมนะ
มาเดี๋ยวร้อนแล้วครับไม้สิบบาทเลยครับ
ร้อนเลยพี่ขาหมูต้มแซ่บด้านนี้เลยนะจ๊ะ
มันก็สลายไปในพริบตา เมื่อมีคนหนึ่งเดินเข้ามา จับมือสลายไปจากไป อยากจะเข้าใจตัวเอง เธอสีชมพู เขาบ่สนใจ ก็หันมาเบิ่งฉันสีฟ้า ก็ได้เด้อ บ่แม่นว่าอ้ายวางแค่อยากสิเว้ากับเธอ ถ้าตอบแชทน้องอยู่เด้อผู้บ่ รำคาญก็บอกกันเด้อสิบ่สาไปถามเจ้า อีกผู้อยู่ว่าบ่มี เจ้าบ่อยากเว้าน้ำ โอ้ เพื่อให้เจ้าสบายใจ
หุ่นไล่กาทำไมจึงกางแขน โดนสีแขวนไว้กลางไร่นาสู้แดดและฝนลม ท่าที่มันคงทรมานออกอาการที่สุดจะคืนคม หน้าก้มกลางแขนคอตกเหมือนประชดใคร เพราะว่ามันถูกคนรักมันจากลาไล่นา หมดแรงอ่อนล้าหมุนสายลมมาพัดพาพัดไป ห่างวางงานจากการไล่กาทุกเวลาก็คือทำใจ สวมหมวกซ่อนหน้าเอาไว้อายควายมันมอง ที่หุ่นไล่กากางแขนก็เพราะรอแฟนกลับมาวันเดือนผ่านไปทุกลา คุณนายยังอาแค้นรอ
ผมในช่วงรอบแรกกับพวกเรานะครับ
ก็ถือว่า พาชมตลาดลาดสวายวินเทจนะคะ แค่นี้แล้วกันนะคะ เดี๋ยวนั่งชมดนตรีสดเขามีดนตรีสดด้วย ก็เล่นกันเขาเล่นกันตลอด จนกว่าตลาดเลิกจนกว่าตลาดวายนะคะ ก็สามทุ่มสองทุ่มสามทุ่มนะเขาก็จะเปลี่ยนวงไปเลยไปสองสามวงนะ
ก็ไฟก็อพยพไปตรงนู้นแล้วไง
ก็
เอาเอาละ
แค่นี้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปไหนก็ต้องติดตามแล้วกันนะคะ
อะไรโดนใส่ร้ายเหรอ
อย่าลืมกด subscribe กดติดตามกันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อๆไปของเรานะคะ คลิปนี้ก็ยังไงก็สวัสดีค่ะ